สมองเสื่อมแล้วมั้ง และไลฟ์บินก็คือ
โท อะ
TikTok ไม่อนุญาต
นี่มึงเลิกถาม
คนคนที่ชื่อกล้อง
คำถามที่ไม่พูดพวกคนไม่ปัญญาอ่อนดิ ปัญญาอ่อนนี่คือสติไม่ดีอะ
เออ ไม่มีสติปัญญา
เสพยามา
สติก็คือ ปัญญา
ปัญญาอ่อนเนี่ย
ปัญญาคือสติ เอ่อก็คือสิ่งที่เรานั้นทำได้แต่ถ้าปัญญาอ่อนคือทำไม่ได้
สติคือสติปัญญา ปัญญาอ่อนก็คือมึงปัญญาอ่อนมากเกินไป
ถ้าปัญญาอ่อนก็คือสิ่งแบบทำอะไรไม่ได้เลย
มากเกินไปก็คือสิ่งที่มันเยอะมากเกินไป คน
เพื่อนคือคนคนหนึ่งที่รักคุณแล้วก็เล่นกับคุณตลอดเวลา เอ่ม
ก็เล่นไงมันคืออะไร
ก็ ก็เล่นอ่ะ
ผีมั้ง
คือภาษาของประเทศไทย
ขอให้ผีมึงมาเข้าใต้เตียงมึง
ที่เขาเรียกกัน ลากกันเดินสิง
ลมหายใจเข้า
เออโอเคแล้วค่ะแล้วตอนนี้เดือนสิงก็
ลมหายใจออก
คือ ไม่อยากใจร้อนดิเดี๋ยววนรอยนี่ ฮะนั่งสมาธิ
หมา
เสียงหมาป่า
หมาป่าเดียวดาย อ้าว เรือเพลงที่จะไหน
หมาป่าเดียวดายก็คือสิ่งที่คนเขาตั้งขึ้นมาเอง
ใช่ คนคืออะไรมึงใคร
ใช่คน เอเลี่ยน
แต่ละตัวแม่งคำถามแม่งหมาไม่แดกชิบหาย
เอิ่มสัตว์ชนิดที่ชอบร้องโฮงโฮง
ก็หมาก็สัตว์ชนิดหนึ่งที่เหมือนแมว โอเคมันไม่มีขน ขนคือหน้ามึงตอนนี้ไง คน คน คน
คนคือ
มนุษย์ มนุษย์ก็คนไง มนุษย์มีอวัยวะ ปอดตับไตหัวใจสมอง มึงต้องใช้สมองให้
ไม่ใช่พระเจ้าใช่ไหม
มึงใช้สมองให้ดีมี ตูดแล้วก็โขยแล้วก็มีขนแล้วก็รูขุมขนแล้วก็เหงื่อแล้วก็เยี่ยวแล้วก็เพาะอาหาร อะไร ที่เมียมึงทำให้ ประชด ไอ้ลูดี้มาอีกแล้ว ไอ้กวาง